สำนักข่าว CNA ไม่ไว้หน้าเขมร ศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชายังคงอยู่ดี ไม่ได้หายไปไหน ข่าวการกวาดล้างเป็นแค่ภาพลวงตา กัมพูชาพยายามสร้างภาพ และยังบอกว่าหากกัมพูชาปราบอย่างจริงจัง เศรษฐกิจประเทศเนี่ยเสี่ยงล่มสลาย โอ้โห อันนี้คือกัมพูชาเจ็บจี๊ดเลยนะครับ จากสำนักข่าว CNA สัญชาติสิงคโปร์ แต่ทางกัมพูชาเองก็ออกมาโต้แย้งนะครับ อ้างว่า CNA เนี่ยบิดเบือนกล่าวหากัมพูชา ไม่จริงใจในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ติดตามฟังรายละเอียดกับแอดมินกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JATNS หากใครชอบเรื่องราวสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป กัมพูชาออกมาโต้เดือดนะครับสำหรับสำนักข่าว CNA ที่มีสัญชาติสิงคโปร์นะครับ เขากล่าวว่าสำนักข่าวนี้บิดเบือนกล่าวหากัมพูชาว่าไม่จริงใจในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเพียงไม่กี่วันสำนักข่าว CNA สัญชาติสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ระบุนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยไม่จริงใจในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ เป็นบทวิเคราะห์ของผู้เขียนนะครับ จากสำนักข่าว CNA บอกว่าศูนย์กลางการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชายังคงไม่หายไปไหน แม้ว่านานาชาติร่วมกันกดดัน แต่ก็จับกวาดล้างเฉพาะระดับเบี้ยเพื่อสร้างภาพเท่านั้น เพราะแก๊งสแกมเมอร์เชื่อมโยงอย่างลึกกับรัฐบาลเขมร และสร้างเม็ดเงินให้ปีละประมาณ 600,000 ล้านบาท หากปราบปรามอย่างจริงจัง เศรษฐกิจของประเทศย่อมเสี่ยงล่มสลาย โอ้โห พาดหัวข่าวแรงมากนะครับ นักเขียนของสำนักข่าวคนนี้นี่คืออดีตผู้สื่อข่าวต่างประเทศในสิงคโปร์นะครับ และเป็นกรรมการของโครงการริเริ่มระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติด้วย เจ้าตัวออกมาเขียนเองเลยนะ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ แม้ว่าจะมีการจับกุมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนดูเหมือนว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังปราบปรามขบวนการหลอกลวงอย่างจริงจัง แต่ความจริงมันซับซ้อน มันซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลวงตา เพราะแรงกดดันในส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากภายในประเทศ แต่เป็นจากจีน สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และเกาหลีใต้ ในขณะที่แรงจูงใจในกัมพูชายังคงค่อนข้างน้อย เนื่องจากอุตสาหกรรมหลอกลวงได้อย่างรากลึก ในส่วนหนึ่งของโครงการทางเศรษฐกิจและการเมืองในกัมพูชาแล้ว และยังกล่าวถึงประเทศไทยนะครับบอกว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันเช่นเดียวกัน แต่ส่วนหนึ่งก็เต็มใจและส่วนหนึ่งก็จำเป็นต้องดำเนินการบางอย่าง กลุ่มนักเคลื่อนไหวชาตินิยมของไทยเองก็เป็นแรงผลักดันเพิ่มเติมขณะที่ความสัมพันธ์กับกัมพูชากำลังหันกลับสู่ความเป็นปรปักษ์กันอีกครั้งเนื่องจากข้อผิดพลาดเรื่องของพรมแดนแรงกดดันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่อสหรัฐและสหราชอาณาจักรประกาศมาตรการคว่ำบาตรโดยระบุว่ากลุ่มบริษัทนี้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติขณะเดียวกันในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาประเทศไทยก็ได้ส่งตัว นายเสือจื้อเจียงมหาเศรษฐีชาวจีนกัมพูชาไปยังประเทศจีนเพื่อดำเนินคดีในข้อหาทำเว็บพนันผิดกฎหมายกว่า 200 แห่ง มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์และในเดือนตุลาคมประเทศไทยได้เพิกถอนสัญชาติไทยของนายลียงพัฒน์นักการเมืองชาวกัมพูชาเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายหลอกลวง และเขายังพูดถึงความโกรธแค้นของเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ก็ยังคงมุ่งมั่นมุ่งเป้าไปที่ปัญหาการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ หลังจากนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชาโดยมีรายงานว่าเป็นฝีมือของแก๊งอาชญากรรมกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้รายงานว่ามีรายงานชาวเกาหลีใต้สูญหายหรือถูกกักขังในกัมพูชา 330 กรณีในปีนี้หมายถึงเดือนมกราคมจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับ และเปิดเผยแบบเรียกว่าแฉถึงรากลึกเลยจริงๆแม้ว่าจะโดนคว่ำบาตรและมีข่าวการตรวจค้นพบการจับกุมหลายกรณีเพิ่มเติมในกัมพูชาแต่อุตสาหกรรมการหลอกลวงในกัมพูชายังคงดำเนินการต่อไปโดยที่มีหัวหน้าขบวนการรายใหญ่แทบจะไม่โดนอะไรเลย และที่กล่าวว่านักการเมืองกับรัฐบาลมีเอี่ยวเรื่องนี้กัมพูชาถูกแทรกซึมโดยกลุ่มอาชญากรรมที่จัดตั้งขึ้นโดยชาวจีนเป็นหลักและมีรายงานหลายฉบับชี้ว่ามีการเอื้อผลประโยชน์จากนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ การทุจริตที่แพร่หลายการคุ้มครองที่มั่นใจได้จากรัฐบาลและการร่วมมือของผู้นำพรรคการเมืองล้วนเป็นปัจจัยหลักทำให้การค้ามนุษย์กับอาชญากรรมไซเบอร์ในกัมพูชายังคงอยู่และเป็นอุปสรรคสำคัญในการปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในเรื่องของดัชนีความโปร่งใส ในปี 2567 จัดให้กัมพูชานะครับอยู่อันดับที่ 158 จาก 180 ทั่วโลก ได้คะแนนเพียง 21 จาก 100 คะแนน ก็คือไม่มีความโปร่งใสนั่นแหละครับ และสำนักข่าวพูดไว้ยาวมากๆถ้าอยากฟังต่อเนี่ยก็สามารถเข้าไปค้นหาฟังได้นะครับ เอาละครับเมื่อสำนักข่าวเขารายงานข่าวแบบนี้ทางฝ้าฝั่งของกัมพูชาก็ออกมาโต้แย้งทันควันเลยนะครับบอกว่า CNA เนี่ยระบุเนื้อหาที่สร้างความเข้าใจผิดและเป็นเพียงมุมมองความคิดเห็นของผู้เขียน รัฐบาลกัมพูชาออกมาปฏิเสธเนื้อหาในบทวิเคราะห์ดังกล่าวที่แอดมินได้พูดไปนะครับ บอกว่าสำนักข่าวเนี่ยมุ่งวิจารณ์ความพยายามของกัมพูชาในการปราบปรามเครือข่ายออนไลน์สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติโดยกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาแถลงว่าบทความดังกล่าวเนี่ยสร้างความเข้าใจผิดและเป็นเพียงมุมมองอารมณ์และความคิดเห็นทางการเมืองของผู้เขียนเท่านั้น เขาออกมาโต้แย้งนะแบบนี้นะ จริงๆผู้เขียนเนี่ยเขามีประสบการณ์มากกว่า30ปีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสำนักข่าวต่างประเทศของเขาของสิงคโปร์ กัมพูชายังอ้างต่อว่าบทความดังกล่าวเนี่ยไม่สะท้อนความจริงและไม่เคารพความพยายามของเจ้าหน้าที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยพร้อมย้ำว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศเดียวที่เผชิญปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคนี้ และยังบอกว่าแม้แต่ประเทศพัฒนาแล้วก็ยังเผชิญกับปัญหาเดียวกันและสื่อ CNA เองเนี่ยก็เคยผลิตสารคดีเชิงสืบสวนเกี่ยวกับอีกประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ถูกจัดว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งตอกย้ำว่าปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นหลายแห่งไม่ใช่เพียงกัมพูชา และเขายังย้ำนะครับว่าการปราบปรามเนี่ยยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องและให้ความร่วมมือใกล้ชิดกับหลายประเทศได้แก่สหรัฐญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้และสิงคโปร์รวมถึงประเทศอื่นๆไม่ได้กล่าวถึงประเทศไทยนะครับ เขาไม่ได้กล่าวถึงการให้ความร่วมมือในการ ต่อต้านในการปราบอาชญากรรมร่วมกับประเทศไทยเขาไม่ได้กล่าวถึงเลย เขาบอกว่าประเทศที่กล่าวมานี้กำลังเร่งแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์เหมือนกันโดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนกัมพูชาและชาวต่างชาติที่ได้รับผลกระทบจากเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในภูมิภาค ไทยพยายามที่จะให้กัมพูชาร่วมมือในเรื่องของกู้ทุ่นระเบิดในเรื่องของการปราบอาชญากรรมแต่กัมพูชาไม่ได้ให้ความร่วมมือ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับและมาบอกว่านี่คือตัวเองนั้นกำลังพยายามทำอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือกับไทยเนี่ยนะคือพยายามทำสิงคโปร์เขามองเห็นเขารู้นะครับ แกเนี่ยมีประสบการณ์30กว่าปีสำหรับเจ้าตัว นักเขียนข่าว ใน CNA เนี่ยนะครับ ผมว่าแกรู้แกเห็นนะว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นยังไงแกคงรู้เห็นเหมือนกับคนไทยเราที่รู้ที่เห็นนี่แหละ ว่ากัมพูชาคือศูนย์กลางหลอกลวงและรัฐบาลกัมพูชานี่มีส่วนที่เกี่ยวข้องเอี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติแน่นอนมันไม่ผิดแปลกจากสื่อไทยที่นำเสนอเลยอันนี้คือสื่อสิงคโปร์เขานำเสนอนะครับ และเขาก็คิดเหมือนกับคนไทยเราเลย เอาละครับและทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และผมเชื่อว่าต่างชาตินานาชาติหรือเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ย เขามีความคิดเห็นเดียวกันกับไทยเราแล้วก็มีความคิดเห็นเดียวกันกับสิงคโปร์ด้วย คือสิงคโปร์เขาก็ไม่ได้ชอบกัมพูชาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับเคยมีอดีตผู้หลักผู้ใหญ่ในสิงคโปร์นี่แหละก็เคยเสนอกัมพูชาออกจากอาเซียนก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว สิงคโปร์เนี่ยจะแตกต่างจากมาเลเซียนะครับในปัจจุบันนี้มาเลเซียค่อนข้างที่จะ ช่วยเหลือกัมพูชาอย่างมาก เข้าข้างพูดง่ายๆคือเข้าข้างกัมพูชาอย่างมากแต่เจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่ได้เข้าข้างนะเป็นกลางพยายามช่วยเหลือทั้งไทยและกัมพูชาเพราะเขาเป็นประธานอาเซียนไงครับปีนี้ เอาละครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้แอดมินก็มีมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ